สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Takeofftheworld นะครับ เที่ยวไม่หยุดไปกับ Punnaphong นะครับ อันนี้เป็นเทรลแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมลงระยะ แปดสิบ กิโล ผาตัด Ultra Trail นะครับ ก็นี่มารับบิบเวลาประมาณบ่ายโมง เสร็จเรียบร้อย ตรวจอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยตัวเที่ยงคืน วันนี้นะครับ ผมมีเวลาให้ เอ่อ น่าจะ ยี่สิบ ชั่วโมงมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ ผมจำไม่ได้นะครับ ก็วิ่งกันตอนกลางคืนยันเช้า โอเค ยังไงก็ นักวิ่งพูดงานอยู่ข้างหลังนะครับ นี่อยู่ที่ ตัว จุดปล่อยสตาร์นะครับ แล้วพรุ่งนี้เขาน่าจะวิ่งกลับเข้ามาเข้าเส้นชัยตรงนี้ โอเค ยังไงเจอกันพรุ่งนี้ อ่าทุก
นี่เรียกว่า
พลังงานล้นเหลือมาก
คนตอนนี้อยู่
นะ
กำลังจะสตาร์ทแล้วนะครับผาตัด
เรียกว่าพลังงาน
แปดสิบอันนี้หนุ่มนะครับ
สุดยอดเลยนะครับนี่
ใน
จาก
เรียกว่า
ขณะที่พลังงานพิธีกรกำลังซึม
ภูกระดึงนะครับใครเคยเห็นเขานะครับตอนนี้
ครับผม
ด้านในดีดมากๆเลยตอนนี้
เรากำลังจะออกไปแปดสิบโลกันอีกครั้ง
นอนน้อยแต่ก็นอนนะครับ
ขอให้วันนี้สำเร็จ
<laughs> นะนอนน้อยแต่ก็ลุยได้แน่นอนนะครับตอนนี้
วันนี้สำเร็จเช่นกันน้อง โอเค
ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับเตรียมตัวนับถอยหลังเข้าสู่การ
ประมาณอีกสองนาที กำลังจะไปแล้วนะทุกคน กับเทรลแรกสำหรับปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ
วิ่ง ในระยะ แปดสิบ กิโลเมตรของผาตัดอัลตร้าเทรล
กำลังจะไปแล้วทุกคน
สิบวินาที และ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go go go
ไป
สุดยอดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันนะคะ
ทุกคน
แล้วก็
นี่กำลังออกไปข้างหน้านะครับ ออกตรงหน้า แค่นี้กูก็หอบเลย ตอนนี้ผ่าน สิบ โลแรกแล้วนะทุกคน เวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงกว่าๆก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งพอดี สิบ โลแปดสิบเอ็ดนะครับ บีกี้ผ่าน ซี พี เติมน้ำมานะครับ เราก็กำลังไปต่อ เขาบอกว่า ซี พี ถัดไป checkpoint แรก ประมาณ เจ็ด กิโล โอเค ไปเรื่อยๆ ยังไม่ร้อนมากครับ ตีหนึ่งครึ่ง หายง่วงไปพักนึงเลย ไม่ได้วิ่งกลางคืนนานมากครับสุดท้ายก็นั่นแหละครับอินทนนท์ ล้างสนามไปนานมีผลอยู่เหมือนกันนะ โอเคค่อยๆไป เดี๋ยว เน้นจบไปก่อนโอเค โอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยว รอสว่างแล้วจะได้ถ่ายเยอะกว่านี้นี่มันมืดเนาะมันก็ยัง มองไม่ค่อยเห็น โอเคครับ วันนี้เป็นอีก ซี พี หนึ่งนะครับที่ระยะห้าสิบห้า กับแปดสิบมารวมกันเมื่อกี้ผมถามพี่คนนั้นเขาบอกว่าเขาวิ่งได้ประมาณสิบโล แล้ว ได้ยิน พี่เขาบอกเขาขึ้นไปเนี่ยจะเป็นบอสตัวแรกนะครับ ผ่าตัดพวกขึ้นยาวๆนะบอกยาวๆนี่อยู่กิโลที่ ยี่สิบเอ็ด นิดๆนะครับ ยิงยาวตอนนี้ ตีสี่ตีสามห้าสิบเก้ากำลังจะตีสี่เลย ยังไม่สว่างเลย ก็ ถ่ายได้ประมาณเท่านี้ ผมก็ ยังโอเคอยู่ครับเติมนะเติมอะไรก็ไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ค่อย top form มากแต่ เน้นจบไปก่อนตอนนี้ ตอนแรกกะว่าจะโชว์ top form ด้วยแต่ไม่ได้ละ ไปกันเพื่อนฝูงเยอะแยะแล้วเพราะว่า มี อ่าอะไรนะ อีกระยะมารวมกันแล้ว คราวนี้ไม่เหงาแล้วเมื่อกี้เหงา อยู่คนเดียว เกือบสองชั่วโมง โอเค ไปกันครับ Morning นะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าสามสิบแปดนะครับ เริ่มสว่างแล้ว ระยะกิโลอยู่ที่ประมาณเกือบจะยี่สิบเจ็ดแล้ว ผ่านมา ห้าชั่วโมงครึ่งครับ ตอนนี้สว่างแล้ว สตาร์ทมาตั้งแต่เที่ยงคืนครับเพิ่งจะแบบ ไปเห็นหน้าตา โอเค เดี๋ยวไปเรื่อยๆระยะทางอีกยาวไกลวันนี้ สดชื่นมาก ไม่เห็นป่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ ทุกคนด้านหลังนี่คือ ยอดผาตัดตรงนู้นเขากำลังถ่ายรูปกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งซีพี ที่เขาเช็คน้ำเช็คน้ำระยะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดกลางๆวัดผาซ่อนแก้ว ด้านล่างนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า โอเคตอนนี้เยี่ยมมากเลยอากาศดีมากลมแรงมากด้วย ดูจากลมเสียง โอเคเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงเก็บไฮแลมเล็บ ไม่ได้ใช้แล้วโอเคเราเดี๋ยวไปต่อโอเคครับ นี่คือเวยอดที่สามนะครับยอด สูงสุด ดอยสาม อำเภอเขาค้อนะครับทุกคนก็ ประมาณสามสิบสามโลกว่าๆแล้วครับนี่ก็ยังเห็น ว่าผาซ่อนแก้วอยู่นะตอนนี้ก็เจ็ดโมงโอ้เจ็ดโมงตรงพอดี เดี๋ยว ผมก็รีบไปต่อแล้วยังเหลือระยะที่ต้องไป ไปอีก โอเคครับเดี๋ยวใส่กันยาวๆ ตอนนี้อยู่บริเวณน้ำตกนะครับ ระยะทางผ่านมาได้ครึ่งทางแล้ว สี่สิบสาม โลกว่าๆผมอยู่กับพี่หน่องนะครับ พี่หน่องมาจากขอนแก่น พี่หน่องหันมาหน่อย <laughs> นี่แล้วก็ได้ร่วมชะตากรรมอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวไอ้ครึ่งหลังเนี่ย มันจะเป็นการปิ้งย่างสดๆ มหากาพย์เลย ใช่ มันจะเป็นมหากาพย์ว่าที่เรากำลังจะไปที่ cut off แรกนะครับ แล้วเป็น cut off เดียวของรายการนี้ แล้วก็อีกทีก็คือ เข้าเส้นชัยเลยตอนก่อนสองทุ่ม ถ้าจากระยะตรงนี้ไปถึงก็น่าจะมีอีก หกเจ็ด ชั่วโมง ก็น่าจะมี ห้าหกโมง หวังว่าเป็นอย่างนั้น โอเค ไปกันต่อ กินข้าวกันครับ
เป็นไงบ้างพี่ สบายเลย
น่าจะได้อยู่ แล้วเติมเติมยาเข้าไปอีกหน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้เริ่มมีอาการแล้ว เอามาไว้ที่นี่ไงไม่ได้พกไปด้วย
ไข่พะโล้
อ๋อครับ
แต่พอออกจากป่าปุ๊บคุณพระร้อนมาก
เออเขาร้อนเลย
ร้อนมาก ว่าแล้วนะ จริงใช่ที่เสื่อมได้ค่ะใช่นี่อยู่ห้องน้ำ ไม่งานเข้าโผล่พี่เนี่ยไปหลังหลังไข่เลยเนี่ย
เกียร์ผ่านมาจากข้างล่างนู้น
จะรู้เลยรู้แล้ว
คือไม่รู้ว่าผ่านมาได้ไงเหมือนกันนี่คือเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ กับระยะ ห้าสิบเอ็ด ปลายๆนะครับนาฬิกาผมน่าจะ ห้าสิบสอง แล้ว ใกล้หักลบประมาณนี้ ร้อนมากๆ นี่ก็ต้องงัดกันทุกวิธีนะครับ ใครจะทำตัวเย็นได้มากที่สุด แต่วิวมันสวยนะ แต่มันร้อนเลยอะ สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาที ลุยกันต่อ ไป โอเค นี่ก็กิโลที่ ห้าสิบเจ็ด ย่างเข้า ห้าสิบแปด นะครับ เวลาประมาณกำลังจะเที่ยงครึ่ง ผ่านมาเมื่อกี้ บอกตรงๆว่าร้อนมากๆเกือบถอดใจ ทุ่งสังหารชัดๆใครจะมาผ่าตัดนะ บอกเลย ทนร้อนให้ได้ เอาน้ำแข็งใส่เป้ หาวิธีทำให้ตัวเองเย็นปกป้องมันในระยะ ห้าสิบแปดสิบ โอ้ยกว่าจะเข้าป่ามาได้ บอกเลย สุดจริง โอเค ไปดูทำชื่นชมธรรมชาติได้เลยครับ เห็นอะไรเขียวๆบ้าง เดี๋ยวนี้ครับก็จะกลับขึ้นไปทางผาตัดนะครับ ไปถึงตรงนั้นก็จะประมาณหกสิบห้าโล แล้วก็จะเหลือระยะอีกประมาณ สิบห้าโลนิดๆก็จะจบแล้ว โอเค ไปลุยต่อ ตอนนี้ กำลังจะเข้าสู่ กิโลที่หกสิบเก้า เจ็ดสิบนะครับ อันนี้ การหลบ ฝึก ให้นักวิ่งเทรลหลบกับระเบิดของน้องวัว นี่น้องวัว โอเค กับผาตัด ไปสู้กันต่อ อีกสิบโลนิดๆจะจบแล้ว แล้วหลอกหลอกใครมาแต่ไม่มาด้วยนะมาเที่ยวเฉยๆโอเคครับ ไปกันต่อ เอาละทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับเข้างานผมอยู่กับพี่เอแล้วดีใจกับพี่เอด้วยพี่เอกำลังจะไปส่งไป ซี เอ็ม ซิกซ์ ไป ซี เอ็ม ซิกซ์ เฮ้ย
เข้าเส้นชัยแบบเดินยับ
เรากลับกันมาแล้วออกไปกันตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับทุกคน
มาติดตามกันต่อไปครับใครจะเป็นนักวิ่งที่เข้าสู่เส้นชัยในลำดับต่อไปครับ
นี่ไงเดินกันมาสามคนเนี่ย
ยืนพร้อมกันเข้าไปเลย
มาแล้วครับมาแล
โอ้เค
วเคียงคู่กันเลยนะฮะ
ขอบคุณพี่มากขอบคุณพี่สักครู่แล้วขอบคุณครับ
นี่มาแบบแพ็กสามครับสามหนุ่มสามมุม มาแบบชิวๆครับชิวๆ
ใจรออยู่ ขาตัด ร้อนจริง
เส้นชัยรอต้อนรับทั้งสามท่านอยู่ด้านหน้าแล้วครับ หมายเลขชายหมายเลขแปดศูนย์ห้าหกครับ แปดศูนย์หกศูนย์และแปดศูนย์หกหกครับยินดีด้วยครับ
จบแล้วทุกคน ยาวนานมากขอบคุณครับ
มาอีกครับมาอีกครับมากันต่อเนื่องเลยสำหรับแปดสิบกิโลเมตรครับ
โอเค ขอบคุณนะทุกคนที่ดูอยู่สำหรับ
มามามา
ผาตัดเทรลนะครับวันนี้ก็จบลงแล้วขอบคุณมากที่ติดตามชม
มา แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ